สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพิ่มพื้นที่ในโทรศัพท์ยี่ห้อหัวเว่ย Y หัวเว่ยนั่นแหละค่ะ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นอื่นใช้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีแอปแถมของเครื่องเนี่ยอยู่ในเครื่องหรือเปล่า แต่อันนี้เนี่ยมันมีนะคะ โอเคค่ะ อย่างแรก ไปที่ไฟล์นะคะ ไฟล์ของเครื่องนะคะ ไม่ก็ผิด ไหน อันนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ คือไฟล์ของเครื่องนะคะ อันนี้เป็นธีมนะคะ จากนั้นกดที่ล้างข้อมูลค่ะ ตรงนี้มันกำลังจะสแกนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือมันสแกนเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดทำความสะอาดตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อมันขึ้นการล้างเสร็จสมบูรณ์ให้กดอีกทีค่ะ มันจะสแกนแบบอัจฉริยะให้เรา กดการสแกนแบบอัจฉริยะค่ะ จากนั้นไม่ต้องกดหยุด อันนี้มันจะเพิ่มพื้นที่ให้ได้เยอะเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ จากที่มันแบบว่าของใครที่มันเป็นแบบว่าตรงเนี้ยค่ะ สีแดงเนี่ยแสดงว่าขยะเยอะ ถ้าสีส้มเนี่ยแสดงว่าขยะน้อย อันนี้ที่ตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นของเมมนะคะ แต่เราไม่ได้เปิดใช้งานเมมนะ เราเลยไม่ต้องไปสนใจมันนะคะค่ะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยกดตรงเนี้ยค่ะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ บนอุปกรณ์นะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นว่าเราทำอะไรไปบ้างนะคะ กด นี่ค่ะ ที่เป็นสีเขียวเยอะคืออื่นๆ คือเป็นไม่ได้แอปของในเครื่องนะคะ ก็เช่น ไลน์ เฟซ อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นตรงนี้เนาะโอเคค่ะ จากนั้นกดตรงนี้ค่ะ ล้างแคชค่ะ กดล้างรูปขนาดย่อออกจากแคชหรือไม่กดตกลงค่ะ มันจะขึ้นว่าล้างแคชเรียบร้อยนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็สามารถโหลดอะไรได้หลายอย่างแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ